เคยสงสัยกันไหมครับว่าคำว่ารวยเนี่ยจริง ๆ แล้วมันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง เรามักจะได้ยินแต่เรื่องราวความสำเร็จสวยๆ แต่เบื้องหลังจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดจากหนังสือ How to Get Rich ของ Felix Dennis เขาเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมากับมือเลยนะ แล้วที่สำคัญคือเขาสัญญาว่าจะเล่าความจริงแบบไม่มีกั๊ก ไม่มีศัพท์เทคนิคหรูๆ ไม่ต้องตีความเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วบริบทที่เขาเขียนก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ เขาไม่ได้นั่งเขียนในออฟฟิศหรูๆ แต่เขียนจากกระท่อมบนเกาะส่วนตัวของเขาในทะเลแคริบเบียน
โห
จิบไวน์ราคาแพงไปพลาง เขียนไปพลาง แล้วก็เล่าเรื่องความผิดพลาดของตัวเองแบบไม่ปิดบังเลย คือนี่ไม่ใช่หนังสือ How to ของโค้ชชีวิตที่ไหนนะคะ แต่เป็นเหมือนบันทึกคำสารภาพ จากคนที่เดินไปจนสุดทางแล้วกลับมาเล่าให้เราฟัง
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นความคิดที่สำคัญที่สุดของเขาเอามา ตั้งแต่การทลายความเชื่อผิดๆที่เราอาจจะมีกันอยู่ ไปจนถึงอุปสรรคทางจิตใจ ที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจริง ๆ ครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดนิสเขาเปิดมาแรงมากเลยนะ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไปไม่ถึงไหนเพราะติดกับดักความเชื่อผิดๆอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกเลยคือมายาคติเรื่องรวยโดยบังเอิญ ที่ชอบมีคนพูดว่า ผมก็แค่ทำในสิ่งที่รักไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆก็รวยขึ้นมาเอง
อืม
เขาบอกว่าเลิกฝันได้เลย แบบนั้นมันมีจริงแต่เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เขาใช้คำว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเลยด้วยซ้ำนะ เขาบอกว่าคนที่รวยได้จริง ๆ เกือบร้อยทั้งร้อย ล้วนมีความปรารถนาที่แรงกล้าแล้วก็ชัดเจนมากๆว่า ฉันต้องการจะรวย
อืม
อาจจะไม่ได้ป่าวประกาศให้ใครรู้นะคะ แต่ในใจมันชัดเจนเหมือนเลเซอร์เลย ไม่ใช่เรื่องฟลุกๆที่เกิดขึ้นระหว่างทาง
ชัดเจนมากครับ มันเหมือนกับการตั้งใจขับรถไปเชียงใหม่ ไม่ใช่ขับไปเรื่อยๆ แล้วบังเอิญไปโผล่ที่เชียงใหม่ แล้วความเชื่อผิดๆข้อที่สองล่ะครับ ที่เขาบอกว่าอันตรายสุดๆเลย
ข้อนี้คือกับดักที่คนฉลาดฉลาดมักจะติดกันค่ะ คือการรอไอเดียสุดยอด หรือ the great idea เรามักจะคิดว่าต้องมีไอเดียเปลี่ยนโลกก่อนถึงจะเริ่มได้ แต่เดนนิสฟันธงเลยว่าการลงมือทำหรือ execution สำคัญกว่าไอเดียเป็นพันพันเท่า
เป็นพันเท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณลงมือทำได้ดีเยี่ยมแบบไร้ที่ติ บางทีไอเดียตั้งต้นของคุณอาจจะงั้นๆก็ได้ แต่คุณก็ยังประสบความสำเร็จได้อยู่ดี
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนกับว่ามีไอเดียจะทำร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก แต่ถ้าจัดการร้านห่วยแตก บริการแย่
ใช่
สุดท้ายก็เจ๊งอยู่ดี สู้ร้านที่อาหารรสชาติธรรมดาธรรมดา แต่บริหารจัดการดีเยี่ยมไม่ได้เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ไอเดียมันเป็นแค่ตัวคูณ แต่การลงมือทำมันคือตัวเลขตั้งต้น
อ๋อ
ถ้าตัวเลขตั้งต้นเป็นศูนย์ต่อให้คูณด้วยไอเดียที่ดีแค่ไหนผลลัพธ์ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดี ส่วนมายาคติข้อสุดท้ายที่เขาพูดถึงก็คือความคิดอมตะที่ว่า ยุคนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอกาสดีๆ มันหมดไปแล้ว
อันนี้ได้ยินบ่อยมากเลย สมัยก่อนนะทำได้ แต่สมัยนี้การแข่งขันมันสูง
เป็นข้ออ้างคลาสสิกเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งเดนิสสวนกลับแบบเจ็บๆเลยว่า ธรรมชาติของมนุษย์ ความโลภความต้องการความปรารถนาในความมั่งคั่ง มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเครื่องมือและวิธีการเท่านั้นเอง โอกาสมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองค่ะ
กลับมาที่เรื่องไอเดียกับการลงมือทำอีกนิดได้ไหมครับ ผมว่ามันเป็นแก่นสำคัญที่หลายคนพลาดจริง ๆ ในหนังสือมีตัวอย่างที่ชัดๆไหมครับว่าการลงมือทำมันสำคัญกว่าไอเดียยังไง
มีค่ะ และเป็นตัวอย่างจากความล้มเหลวของเขาเองเลยนะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เขาเล่าว่าบริษัทของเขาเคยทำนิตยสารเกม แล้วก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งอย่าง Future Publishing เหตุผลก็ง่ายๆเลยค่ะ คู่แข่งเขาแถมเกมฟรีไปกับนิตยสาร
โอ้
ซึ่งมันก็ได้ผลดีมาก ยอดขายพุ่งกระฉูด
และทีมของเดนิสก็เห็นอยู่ว่ามัน work
เห็นอยู่เต็มสองตาเลยค่ะ แต่ทีมของเขามีอีโก้ที่เรียกว่า not invented here
Not invented here.
คือความคิดที่ว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมาเอง เราก็จะไม่ทำ
โอ้โห
พวกเขายึดติดกับไอเดียดั้งเดิมของตัวเองมากเกินไป จนไม่ยอมลอกเลียนแบบกลยุทธ์ง่าย ๆ ที่เห็นชัดๆว่ามันได้ผล สุดท้ายก็แพ้ไปตามระเบียบ
เจ็บจี๊ดเลยนะนั่น แสดงว่าในมุมมองของเขา เส้นแบ่งระหว่างแรงบันดาลใจกับการลอกเลียนแบบมันบางมาก หรืออาจจะไม่สำคัญเท่ากับผลลัพธ์สุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้มองว่าการลอกเลียนแบบเป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดด้วยซ้ำ เขายกตัวอย่างความสำเร็จของนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม ที่ลอกเลียนแบบคอนเซปต์ของนิตยสาร Loaded ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกตลาดนิตยสารผู้ชายสไตล์ใหม่ในยุคนั้น
ครับ
แต่ เอฟ เอช เอ็ม ไม่ได้แค่ลอกมาเฉยๆนะคะ เขานำมาปรับปรุงทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น สนุกขึ้น จนสุดท้ายก็แซงหน้าต้นฉบับ แล้วก็กลายเป็นผู้นำตลาดไปเลย
อ๋อ
มันคือบทเรียนว่า อย่าหลงรักไอเดียของตัวเองจนตาบอด การยอมรับว่าคนอื่นมีวิธีที่ดีกว่าแล้วนำมาปรับใช้ให้เก่งกว่าเดิมต่างหาก คือทางลัดสู่ความสำเร็จ
เข้าใจเลยครับ พอทลายกำแพงความเชื่อผิดๆพวกนี้ได้แล้วอ่ะ มันเหมือนกับว่าปัญหาใหญ่สุด มันไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่มันอยู่ข้างในใจเราเอง ซึ่งก็ตรงกับที่เดนิสพูดถึงศัตรูตัวฉกาจที่แท้จริงเลยใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเงินหรือไอเดีย
ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดแข็งแกร่งที่สุดที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ข้ามไปไม่ได้ คือความกลัวล้มเหลว แต่ที่ลึกไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่กลัวหมดตัวนะ แต่เป็นความกลัวที่จะเสียหน้าในสายตาคนอื่น
อ่า ความกลัวที่จะถูกสังคมตัดสินนี่เอง
ใช่เลยค่ะ กลัวเพื่อนบ้านนินทา กลัวเพื่อนร่วมงานหัวเราะเยาะ เขาถึงกับยกคำศัพท์ภาษาเยอรมันคำหนึ่งขึ้นมาคือ Schadenfreude
Schadenfreude
ค่ะ แปลตรงๆว่าความสุขจากความโชคร้ายของผู้อื่น มันคือธรรมชาติของมนุษย์ที่แอบสะใจลึกๆ เวลาเห็นคนอื่นพลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่คนที่พยายามจะสร้างตัวต้องเจอแน่ๆ
อืม
คำแนะนำของเดนนิสคือถ้าอยากรวยต้องสร้างเกราะป้องกันทางใจให้หนาพอที่จะไม่แคร์คำเยาะเย้ยถักถางพวกนี้ให้ได้
เรื่องนี้น่าคิดมากเลยครับ มันสะท้อนว่าความปลอดภัยที่เราเลือกอาจจะเป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเราก็ได้ ในหนังสือมีเรื่องเล่าที่ขยายความประเด็นนี้ไหมครับ
มีเรื่องที่ทรงพลังมากค่ะ เขาเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้จักชื่อจูลี่ เธอเป็นคนเก่งมาก กำลังยืนอยู่บนทางแยกของชีวิต ทางหนึ่งคือเรียนต่อปริญญาเอกด้านวิศวกรรมชีวภาพ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ดูดี มีเกียรติทุกคนชื่นชม
ครับ
กับอีกทางคือกลับไปรับช่วงต่อธุรกิจเต็นท์รถมือสองของพ่อ
ฟังดูแล้วเป็นทางเลือกที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ
มากๆค่ะ และเดาได้ไม่ยากเลยว่าจูลี่เลือกอะไร
เรียนต่อ
ใช่ค่ะ เธอเลือกเรียนต่อปริญญาเอก เพราะเธอกลัว กลัวว่าถ้าไปทำธุรกิจแล้วเจ๊งขึ้นมาจะถูกคนมองว่าล้มเหลว จะเสียหน้า แต่หลายปีต่อมาเธอยอมรับกับเดนนิสเองว่าเธอเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนั้นมาก
โห ความกลัวมันเปลี่ยนทั้งชีวิตได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ยังเล่าเรื่องที่ส่วนตัวยิ่งกว่านั้นคือเรื่องแม่ของเขาเอง
อ๋อครับ
เขาบอกว่าแม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่ทั้งฉลาดและมีความมุ่งมั่น แต่เกิดในยุคที่สังคมยังไม่ยอมรับให้ผู้หญิงออกมาทำธุรกิจเป็นผู้นำอย่างเต็มตัว ความกลัวที่จะผิดแผกไปจากบรรทัดฐานของสังคมในยุคนั้น มันได้ขโมยโอกาสที่เธอควรจะได้รับไป
อืม
เดนิสเลยย้ำว่าทั้งหมดนี้มันคือสงครามที่เกิดขึ้นในหัวของเราเอง และการเอาชนะความกลัวที่จะถูกตัดสินนี่แหละ คือบันไดขั้นแรกที่สำคัญที่สุดเลย
พอพูดถึงการเริ่มต้น มันก็หนีไม่พ้นเรื่องของจังหวะเวลาหรือช่วงวัย เดนนิสมีมุมมองเรื่องนี้ที่สวนกระแสมากๆ ผมอ่านแล้วยังต้องกลับไปอ่านซ้ำเลย
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่กลับตาลปัตรเลย ปกติเราจะคิดว่าคนที่มีประสบการณ์ มีเงินทุน มี connection น่าจะได้เปรียบสุด
ใช่ครับ
แต่เดนนิสบอกว่าไม่ใช่เลย
เขาบอกว่ากลุ่มคนที่ได้เปรียบที่สุดในการสร้างตัว คือกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ยังไม่มีเงิน มีประสบการณ์นี่แหละ
<laughs> ตอนแรกผมก็งงนะว่าทำไม แต่เหตุผลของเขาก็คือ เพราะคนกลุ่มนี้แทบจะไม่มีอะไรจะเสีย มีพละกำลังเหลือเฟือ และที่สำคัญที่สุดคือมีความไม่รู้
ความไม่รู้นี่แหละคือสุดยอดอาวุธ
ใช่ครับ มันทำให้กล้าทำในสิ่งที่คนมีประสบการณ์มองเป็นไปไม่ได้
เพราะพวกเขายังไม่เคยเจ็บ ยังไม่เคยล้ม เลยยังไม่กลัว เหมือนเด็กที่หัดเดินนั่นแหละค่ะ ล้มแล้วก็ลุกใหม่ได้ทันทีไม่ได้คิดอะไรเยอะ
จริงด้วยครับ แล้วกลุ่มที่เขาบอกว่าอันตรายที่สุด หรือเสียเปรียบที่สุดล่ะครับ
น่าแปลกที่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่คนส่วนใหญ่มองว่ากำลังไปได้ดีค่ะ คือกลุ่มคนทำงานออฟฟิศที่หน้าที่การงานมั่นคงกำลังไต่เต้าขึ้นไปเรื่อย
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ๆ เพราะคนกลุ่มนี้เริ่มมีโซ่ทองคำคล้องคอแล้ว มีเงินเดือนที่แน่นอน มีตำแหน่ง มีสถานะทางสังคม
อ๋อ
แล้วความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไป มันทรงพลังกว่าความปรารถนาที่จะรวยมากนัก นึกภาพออกเลยครับ มีภาระผ่อนบ้าน ผ่อนรถ จะให้ลาออกมาเสี่ยงก็คิดแล้วคิดอีก ส่วนกลุ่มสุดท้ายพวกผู้จัดการอาวุโสล่ะครับ
กลุ่มนี้เดนนิสบอกว่ารู้ดีที่สุดว่าต้องทำอย่างไร เพราะมีทั้งประสบการณ์และความรู้
แต่
แต่ก็เป็นกลุ่มที่มีข้ออ้างเยอะที่สุดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นภาระค่าเล่าเรียนลูก สุขภาพไม่ดีหรืออะไรก็ตาม ซึ่งเดนนิสเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า ม่านควัน ที่เอาไว้บดบังความกลัวที่แท้จริงข้างในนั่นเอง
ทั้งหมดนี้มันก็วนกลับไปที่เรื่องการก้าวออกจาก comfort zone และการยอมรับความเสี่ยงสินะครับ
ใช่เลยค่ะ และมีตัวอย่างหนึ่งที่เดนนิสยกมาแล้วดิฉันว่ามันสุดยอดมาก คือเรื่องของ Neil Tennant
Neil Tennant Pet Shop Boys เหรอครับ
ใช่ค่ะ ก่อนที่เขาจะดังระดับโลก เขามีตำแหน่งเป็นบรรณาธิการนิตยสารเพลงชื่อ Star Hits ในยุคนั้นถือว่าเป็นงานในฝันของคนรักเสียงเพลงเลยนะ
แค่ฟังก็น่าอิจฉาแล้วครับ เป็นผมคงเกาะตำแหน่งนี้ไว้แน่นเลย
คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นค่ะ แต่ Neil Tennant ไม่ใช่ เขากล้าที่จะทิ้งงานในฝันของคนอื่น เพื่อไปทำตามความฝันของตัวเอง
โอ้โห
คือการเป็นศิลปิน เขากับเพื่อนตั้งวงดนตรีขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นวง Pet Shop Boys ที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างที่เรารู้จักกัน
นี่คือการเดิมพันที่ต้องใช้ความกล้าบ้าบิ่นระดับสูงสุดเลยนะ ทิ้งความมั่นคงทั้งหมดเพื่อไปไล่ตามสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
และเดนนิสใช้เรื่องนี้ตบหน้าคนที่มีข้ออ้างเรื่อง Team Spirit หรือการเป็นห่วงเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ
ยังไงครับ
เขาบอกว่าการอ้างว่าออกไปตอนนี้ไม่ได้หรอกเกรงใจทีม เป็นเหตุผลที่อ่อนแอที่สุด ถ้าเป้าหมายของคุณคือการสร้างความมั่งคั่งให้ตัวคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครสนใจอนาคตทางการเงินของคุณเท่าตัวคุณเอง
อืม จริง
สรุปคือ แต่ละช่วงวัยก็มีกับดักทางความคิดต่างกันไป แต่หัวใจมันก็คือการเอาชนะความกลัวที่จะทิ้งความสบายเดิมๆที่มีอยู่ให้ได้นั่นแหละค่ะ
โอเคครับ สมมติว่าตอนนี้เราทลายความเชื่อผิดๆไปแล้ว เอาชนะความกลัวในใจได้แล้ว คำถามสุดคลาสสิกที่ตามมาติดๆก็คือ แล้วจะเอาเงินทุนจากไหน เรื่องนี้เดนิสมีคำแนะนำที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนและเห็นภาพมากค่ะ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือ หนีให้ไกลจากฉลาม
ฉลาม
เขาเปรียบเทียบพวกเงินกู้นอกระบบ หรือแม้กระทั่งการกดเงินสดจากบัตรเครดิตมาหมุนทำธุรกิจ ว่าเป็นเหมือนฉลามที่จะกัดกินธุรกิจของคุณด้วยดอกเบี้ยมหาโหด และทำลายเครดิตทางการเงินของคุณในระยะยาวด้วย
แค่ฟังก็สยองแล้วครับ แล้วนอกจากฉลาม มีสัตว์อื่นอีกไหมครับ
หัวเราะ มีค่ะ ตัวต่อมาคือปลาโลมาหรือ dolphins
ปลาโลมา
เขาหมายถึงพวกนักลงทุน venture capitalists หรือ วี ซี ค่ะ ปลาโลมาพวกนี้ดูเป็นมิตร ฉลาด ให้เงินก้อนใหญ่ก็จริง แต่เป้าหมายของพวกเขาชัดเจนมาก คือเข้ามาเพื่อควบคุม แล้วก็หาทางขายธุรกิจของคุณทิ้ง หรือที่เรียกว่า flip เพื่อทำกำไรให้เร็วที่สุด
หมายความว่าถ้าเรารับเงินจาก วี ซี ก็ต้องยอมแลกกับการสูญเสียอำนาจควบคุม และอาจจะเสียธุรกิจที่เรารักไปในที่สุดเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ต้องการสร้างธุรกิจเพื่ออยู่กับมันไปตลอดชีวิต แต่อยากได้ทางออกที่รวดเร็ว แต่แหล่งทุนที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้นในมุมมองของเดนิส ไม่ใช่ทั้งฉลามและปลาโลมาค่ะ แต่เป็นฝูงปลา
ฝูงปลา หมายถึงใครบ้างครับ
ก็คือคนรอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อน ญาติ พ่อแม่ ซัพพลายเออร์ที่เชื่อใจเรา หรือแม้กระทั่งผู้จัดการธนาคารสาขาใกล้บ้านที่รู้จักเราดี
อ๋อ
คนเหล่านี้อาจจะให้เงินเราได้ไม่เยอะเท่า วี ซี แต่พวกเขาลงทุนเพราะความเชื่อมั่นในตัวเรา ไม่ใช่แค่ตัวเลขในแผนธุรกิจ เดนิสเล่าว่าตัวเขาเองก็เริ่มต้นแบบนี้เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ คือไปขอยืมเงินจากเพื่อนสนิท ระดมทุนจากคนรู้จักค่อยๆ สร้างขึ้นมาทีละนิดๆ
มุมมองนี้น่าสนใจมากเลยครับ มันทำให้การเริ่มต้นดูเป็นไปได้จริงมากขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องไปวิ่งหาเงินล้านจากนายทุนที่ไม่รู้จัก แต่เริ่มจากสร้างความน่าเชื่อถือกับคนรอบตัวเราก่อน แล้วถ้าเกิดมันไม่ work ล่ะครับ การยืมเงินเพื่อนหรือญาติมันก็มีความเสี่ยงด้วยความสัมพันธ์เหมือนกันนะ
แน่นอนค่ะ เดนิสก็เตือนเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่า ต้องทำทุกอย่างให้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน มีสัญญาเหมือนกู้ยืมจากสถาบันการเงินทุกอย่าง
ครับ
แต่หัวใจสำคัญของมันคือ การเริ่มต้นจากฝูงปลา มันบังคับให้เราต้องสร้างธุรกิจที่ทำกำไรได้จริง ๆ ตั้งแต่แรก เพราะเราไม่มีเงินทุนมหาศาลมาให้เผาเล่นเหมือนบริษัทที่ได้เงินจาก วี ซี มันเป็นการสร้างวินัยทางการเงินที่ดี และก็ทำให้เรายังคงเป็นเจ้าของธุรกิจของเราได้อย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นแนวคิดที่จับต้องได้และสมเหตุสมผลมากครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกแนวคิดของเฟลิกซ์เดนิสแล้ว และสำหรับผมนะ นี่คือบทสรุปที่ทรงพลังและน่าคิดที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลย
ใช่ค่ะ หลังจากที่เขาเล่าวิธีหาเงินมาทั้งเล่ม เขาก็มาหักมุมในตอนท้ายนี่แหละ
เขาบอกแบบไม่แอ๊บเลยว่า การหมกมุ่นกับการหาเงินอย่างบ้าคลั่งมาหลายสิบปี มันได้ทำลายชีวิตส่วนตัวของเขาไปเยอะมากทำให้สุขภาพย่ำแย่ ความสัมพันธ์พังพินาศ และที่สำคัญคือมันพรากเวลาที่เขาควรจะได้ใช้ทำในสิ่งที่รักจริง ๆ อย่างการเขียนบทกวีไป
คนที่รวยที่สุดในอังกฤษเลยนะคะ
ใช่ครับ และประโยคที่กระแทกใจผมที่สุดคือ เขาบอกว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะหาเงินให้พอแค่ใช้ชีวิตสบายๆ ซึ่งเขานิยามไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ แล้วเขาจะถอนตัวออกมาทันที เพื่อใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการจริง
ฟังแล้วก็อึ้งไปเหมือนกันนะนะ สุดท้ายแล้วหนังสือที่ชื่อ How to Get Rich หรือจะรวยได้อย่างไร มันอาจจะไม่ได้กำลังสอนเราแค่เรื่องวิธีการ แต่อาจจะกำลังตั้งคำถามที่สำคัญกว่านั้นกับเราทุกคน
คำถามที่ว่า รวยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอ
ถูกต้องค่ะ และอะไรคือต้นทุนที่แท้จริงที่เราต้องจ่ายเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น บางทีการฟังเรื่องราวในวันนี้ อาจจะไม่ได้ทำให้ใครอยากจะออกไปเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน แต่อาจจะทำให้กลับมาทบทวนเป้าหมายของตัวเองใหม่ ว่าจุดที่พอดีสำหรับชีวิตเรามันอยู่ตรงไหน
อืม
ที่มีค่าที่สุดที่เงินซื้อให้เราได้ มันก็คือเวลานั่นเอง การได้เวลากลับมาทำในสิ่งที่รัก ได้อยู่กับคนที่เรารัก บางทีนั่นอาจจะเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริงก็ได้ค่ะ